ของกินใกล้ตัวหลายอย่าง รู้ไหมคะ ว่าช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้จริง วันนี้พาไปดูของง่ายๆ ที่กินได้ทุกวันค่ะ 1. บลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่ช่วยลดการอักเสบ และป้องกันความเสียหายของเซลล์จากอนุมูลอิสระ ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นค่ะ 2. กระเทียม กระเทียมมีสารอะลิซิน ช่วยยับยั้งการอักเสบ และสนับสนุนระบบภูมิคุ้มกัน กินแบบสับหรือบดจะได้ประโยชน์สูงสุดนะคะ 3. ขมิ้นชัน เคอร์คูมินในขมิ้นช่วยลดอักเสบที่เป็นต้นเหตุของหลายโรค รวมถึงมะเร็งบางชนิด กินคู่พริกไทยดำยิ่งดีค่ะ 4. ผักตระกูลกะหล่ำปลี บรอกโคลี กะหล่ำปลี ผักกาด มีสารซัลโฟราเฟน ที่ช่วยกำจัดสารก่อมะเร็งในร่างกายแบบธรรมชาติค่ะ 5. มะเขือเทศ มะเขือเทศมีไลโคปีนสูง ช่วยลดการอักเสบ และป้องกันเซลล์เสียหาย กินแบบสุกจะดูดซึมดีที่สุดค่ะ 6. ถั่วและธัญพืช ไขมันดีและใยอาหารในถั่วช่วยลดอักเสบและควบคุมน้ำตาล ทำให้ร่างกายสมดุลมากขึ้นค่ะ 7. ชาเขียว ชาเขียวมี EGCG ช่วยกำจัดอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ซึ่งเป็นตัวเร่งของโรคเรื้อรังหลายอย่าง รวมถึงมะเร็งค่ะ ของกินเหล่านี้หาได้ใกล้ตัว และช่วยดูแลร่างกายจากภายในค่ะ แค่เลือกกินให้หลากหลาย พักผ่อนให้พอ และลดความเครียด ร่างกายก็แข็งแรงขึ้นได้ทุกวัน อิ่มสุข กินดี มีความสุข สุขภาพดีในทุกวันนะคะ